สวัสดีค่ะ มาพบกับ I Ampmie Channel กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้แอมจะพาไปเที่ยวสันป่าเกี๊ยะนะคะ ไปกางเต็นท์ที่สันป่าเกี๊ยะกันค่ะ สันป่าเกี๊ยะเนี่ยจะเป็นอยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เรามาแวะเติมน้ำมันกันก่อนที่ปตท.แม่ริมนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะ โอ้ A330 นี่หวยออกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ที่โสดซื้อไงโสดไม่ได้ซื้อใต้ดินอ่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึง เพราะยังไม่เคยมาที่นี่เลย
หาวนี่คือ
<laughs> ง่วงอ่ะ
โอ้ตื่นตั้งสายห้องได้ไง
โอ้
ถึงไหนละตอนนี้
แยก เนี่ย แยกแม่แตง เดี๋ยวนี้ไป ปลายเนาะใช่ไหม
ใช่ ไหวไหมสู้ไหมขับรถอ่ะ
สู้ คือซื้อ
สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย สู้ๆอืม
แกก่อน
แล้วทาง
ไปเขียวแล้วนะ
ไฟเขียวอะไรไฟแดง
โอ้ยร้านเครื่องบินนี้ต้องมานะเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิด อ้าวทำไมฝั่งโน้นไปก่อน เลยเดี๋ยวรอ
เป็นไงบ้าง
เมื่อย
ถึงไหนแล้วครับตอนนี้
จะเข้าเขตอำเภอเชียงดาวแล้วค่ะ เดี๋ยวแวะซื้อส้มขึ้นไปกินกันสักหน่อย แล้วมีคนละครึ่งด้วยอ่ะแต่ลืมเอาโทรศัพท์ลงมา
นี่ไงโทรศัพท์เขามี
พอเข้าทุกร้าน
ไปซื้ออะไรมั่ง
มีมันเผาด้วยนะ
นะ
โอ้ยอะโวคาโดอ่ะซื้อเลยดีไหม3 โล 100
วันนี้เปลี่ยนแนวหิวข้าว
หิวข้าว
ก็เลยแวะตลาด น่าจะแวะตลาด ได้อะไรมากิน
ได้ส้ม อะโวคาโดแล้วก็มันเอาไปเผานะคะ3 กิโล 100 บาท แล้วก็คนละครึ่งจ่าย50 บาท
เ
เจ้าทีนเจ้าทีน เปมเปม ตัวอย่าบีบแต่นะ
มันลบไหม
ไม่โลมันอยู่ที่เดียวมันกำลังลุก ไปเลย
เอ๊ะเจ้าทีนหลบก่อน
ไปหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
เจ้าทีนขอทางเร็ว
ยังบอกไปเจ้านะ ไปแล้ว
เจ้าทีน
อุ้ย
โอเค ถ้าย่ำหายสักกรัมนี่เละเลย
อะอย่างเล็ก
รถครับ สวัสดีพี่บัว
มอมู มอนี่
หมอนี่ นิ่งเลยนะหมอนี่ ถอยข้างหลัง เยอะ
ว้าว ตอนนี้เรามาถึงจุดกางเต็นท์สันป่าเกี๊ยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เราเลือกจุดกางตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวดอยหลวงด้านหลังค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาบัง ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่าที่อื่นเขาเต็มหมดแล้ว ตรงนู้นมีคนมากางเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขนของลงจากรถนะคะ เพื่อกางเต็นท์กัน แต่ว่าตรงนี้มันดีตรงที่ว่ารถถึงเราไม่ต้องเดินไกลนะคะ
ทำอะไรครับเอมี่
ล้างผัก ทำหมูจุ่มนะคะ
ขโมยน้ำเหรอ
ขอเขาแล้วเขาบอกแกะได้เลย
แล้วเขาบอกว่าไงนะซื้อ
อ๋อ ถามซื้อผักเขาอันนี้ เขาให้จ่ายตังค์20 บาทได้1ต้น ไปเก็บตรงนู่นได้เลย
อ่ะพวกนี้ไม่เอาเหรอ
นี่มันต้นเล็ก
อันนี้ทำแมนยูอะไรกินครับ
เมนู หมูจุ่ม
หมูจุ่มทำไมมีแต่ผักอ่ะ
หมูล้างไว้แล้ว
หนาวไหมอากาศ
ยังไม่ค่อยหนาว แต่เริ่มเย็นๆ เดี๋ยวเราไปเก็บผักสลัดกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ไปถามซื้อเขาแล้ว เขาขายต้นละ20 บาท จ่ายตังค์เรียบร้อย แต่เขาให้มาเด็ดเอง ตรงนี้เลยค่ะ เขาปลูกผักไว้เยอะมาก แต่ต้นตรงนี้มันจะเป็นต้นที่โตแล้ว สามารถเก็บได้ตรงนี้เลยนะคะ เอาสีไหนดี
ต้น20เหรอ
ใช่ ต้นละ20
ต้นใหญ่มากเลย
เอาสีอะไรดี
ตามใจ
ไม่จ่ายตังค์เลยนะคะ เสร็จเลยเนาะ
เลยเลือกหนึ่งต้น
ต้นใหญ่มากเลย20 บาท บังแดดได้เลย ค่ะ ตอนนี้แสงก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงเห็นวิวดอยหลวงอยู่ค่ะ วิวสวยแสงไม่แสบตาเหมือนตอนกลางวันนะคะ แล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นๆลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม กินหมูจุ่มกันละ เพราะว่าอากาศหนาว กินหมูจุ่มร้อนๆ คลายหนาวกันค่ะ เดี๋ยวไปกินหมูจุ่มกันเลยค่ะ
อากาศกำลังเย็นสบายครับ
เราเอาฝาหม้อมาปิดนะ
เดี๋ยวเราก็กินหมู
มดจุ่ม
จุ่ม เป็นหมูจุ่มที่ หมักไว้แล้ว หรือเปล่า
หมักมาจากบ้านเมื่อวาน
ใช่เหรอ
เฮ้ยหมูไม่ได้หมัก ลืม
หมักอะไรไม่เห็นจะได้หมักได้เหมิกอะไรเลยไปซื้อมาเลยครับ
เฮ้ยหมูไม่ได้หมัก
คนละครึ่ง คนละครึ่งมันก็เข้ามา
หมูไม่ได้หมักไอ
อีกรอบสำหรับการเดินทางก็คือ เส้นทางที่เราเดินทางมา ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้รถกระบะ แต่ว่าถามว่ารถเก๋งมาได้ไหมมาได้นะแต่ว่า ต้อง ขับอย่างระมัดระวังหน่อยครับเพราะว่าหลุมมันค่อนข้างเยอะถ้าหน้าฝนนี่ แนะนำให้เป็น 4 wheel จะดีกว่า หน้าหนาวก็หลุมพอได้เนาะ
รถกระบะได้อยู่แต่รถเก๋งต้องขับแบบค่อยๆขับมาค่ะ
แต่ถือว่าคุ้มค่าครับที่ว่าได้มาเพราะว่าเราเห็นวิว ดอยหลวงเต็มๆเลย ถือว่าสวยแล้วก็อากาศหนาว กลางวันร้อน ร้อนเพราะว่าแดดแต่ถ้าเกิดอยู่ในร่มก็
เย็น
เย็นสบาย
ใส่นิ้วนะ
เดี๋ยวมาตีให้ก่อน มาเดี๋ยวตีก่อนเอาส้อมให้หน่อยครับ ไม่รู้จักเจ้าพ่อหมูจุ่มซะแล้ว วันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์ไม่เยอะนะครับ มาประมาณสัก10 หลัง 10 หลังก็10 ครอบครัว ครอบครัวแล้วประมาณสัก3 คน 2 คนประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นช่วงหยุดยาวหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้เนาะ
เรามาวันพฤหัส คนก็เลยไม่ค่อยเยอะ ที่นี่เขาชื่ออะไรนะ
เมื่อกี้ถามเขาก็ลืมชื่อไปแล้ว เขาบอกว่า
อะไรวิวนะวิว
ม่อนวิว
ม่อนวิว
สันป่าเกี๊ยะ
ม่อนวิวสันปะเกียะ
ม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะ ครับมีเป็นลานให้กางเต็นท์คนก็มากางเยอะพอสมควร ถือว่าโอเคอ่ะ ค่าบริการคนละ
100 บาทค่ะ 2 คน 200 บาท
2 คนก็200
มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำสะอาดค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำนี่โอเคเนาะสะอาดเลย สามารถดูวิวพระอาทิตย์ตกได้
ด้านหลังห้องน้ำ
ด้านหลังห้องน้ำ
ลานชมวิว
นี่ก็ประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่ม
อากาศนี่ หนาว <laughs> ประมาณ10 กว่าองศาครับ
เดี๋ยวดูเทอร์โมมิเตอร์ก่อน
ข้างนอกนี่
12
เท่าไหร่
12
12 องศา ข้างนอกนี่ดาว เต็มฟ้าเลย สวยเลย
ดาวสวยมาก
เรากำลังจะ
เผา
เผามัน
มัน
<laughs> ซื้อมันมาจากตลาดข้างล่างนะครับ
เผามัน
โลละ35 บาท ก็จะเผากินกันตอนกลางคืนแล้วก็ชมดาวไปด้วย ถือว่าบรรยากาศนี่หนาวแล้วก็ได้ ความฟินไปอีกหนึ่งแบบเนาะ